สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันที่ 23/8/66 นะครับ วันนี้ มีผักลง หนักมาก ต้นหอมครับ ต้นหอมเมื่อวานก่อนยัง 90 100ครับ ต้นหอมเมื่อวานก่อน 90 100 วันนี้ก็ 60-70 บาท 50-70 บาทครับ วันนี้ต้นหอมครับ ใครอยากทราบราคาอะไรก็ถามมาได้นะครับ วันนี้ก็จะมีที่ว่าไม่เคยบอกก็คือหัวปีครับ หัวปีถุงละ50นะ หน่อไม้วันนี้50 60ข่าอ่อนนะใครถามมามีพี่คนหนึ่งถามมาถุง5โลนะครับ100ถุง5โลนะ100แฟงเหมือนเดิมครับแฟง100 100ถึง120ท้อลงนะครับท้อ120ถึง103นะครับ120 30นะครับมะละกอยาว70ถึง80ถั่วพูลงนิดหน่อยครับ เหลือถุงละ80บาท วันนี้หอมลงท้อลง กระเจี๊ยบถุงละ50เหมือนเดิมนะครับมะเขือลิงมีมะเขือลิงนะมะเขือลิง ลูกยาวๆถุงละ80บาทนะมะเขือลิง นี่ครับ พุทรา250นะพุทราเนี่ย พุทราแล้วก็ เนี่ยสวรส300 330นะ สวรส นี่ครับมาชม บรรยากาศหลายๆมุม ผักชีฝรั่งใครถามมาผักชีฝรั่ง5โลเห็นถุงละ170นะนี่ครับผักชีฝรั่ง ต้นหอมนี่50ถึง70บาทนะวันนี้นะต้นหอมลงนะ ผลไม้ก็มีเป็นบางอย่างครับก็ ไม่ค่อยได้ปลูกเองคนทางนี้ ผักบุ้งแก้ว90ถึง100นะครับต่อถุงนะ ขิงมีพี่คนนึงถามมาบ่อยนี่หัวข่าอ่อนครับเนี่ยข่าอ่อน5โล100นะ กล้วยไม่ค่อยสวยนะช่วงนี้มันแรงนะครับ ช่วงนี้มันแรงกล้วยไม่ค่อยสวย โลละ12ถึง15บาทนะ เนี่ยมันไม่ค่อยสวยแต่เจ้าสวยๆเขาขายหวีละ25บาทแต่เป็นหอมทองโลละ25ถึง30นะหอมทอง นี่ครับ สับปะรดนี่คือเขาขายเป็นลูกครับลูกละ20 24ลูกละ30อย่างเงี้ย เนี่ยผักบุ้งก็70 80ครับนี่ก็มะเขือลิงครับเนี่ยมะเขือลิง ถุงละ80บาทของป้าแก ผักบุ้งเนี่ย70 80บาทครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับ นี่ครับหอม70 บาท50 ถึง 70 บาทนะวันนี้หอมไม่แพงนะวันนี้ ใครอยากทราบราคาอะไรก็ถามมานะครับถามมาในคอมเมนต์นะ เพราะว่าบางอย่างเรารายงานไม่ได้รายงานเพราะว่า มันเยอะครับบางเนี่ยมะเขือพวง204นะ ถุงละนะถุงละ ข้าวโพด80 ถึง 100นะต่อถุงนะข้าวโพดมีราคาอยู่นะ นี่ครับกองเบ้อเร่อเลย <laughs> นี่ครับข้าวโพด ถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับบางอย่างก็คือรายงานไม่หมดนะครับถามมาในคอมเมนต์ได้เพราะว่า ถ่ายมาให้ชมคร่าวๆนะครับ โอเคครับวันนี้ครับก็ชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับผม เนี่ยครับ ผักบางอย่างเรียกราคามาผมยังเรียกไม่ชื่อไม่ถูกเลย <laughs> โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ